พอมาเรียนคลาสเนี้ยความหวังของการที่เราจะได้เป็น UX มันกลับมา อย่างแรงอะจากเดิมที่เราเคย down ๆเรารู้สึกดีขึ้นมารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคฉันจะพยายามนะเพื่อฉันจะได้แบบกอบกู้ความฝันของฉันกลับคืนมา เหตุผลที่ตัดสินใจเรียนเนี่ยคือเรื่องของ instructor ค่ะแล้วเขารู้จริงเขาไม่ได้รู้ลอยๆอะไรเงี้ยแล้วเราสามารถที่จะแบบ ถามเขาได้ทุกอย่างจริงๆถึงแม้บางทีเราอาจจะเคยถามสิ่งนี้ไปแล้วเพราะเรากังวลเนาะแล้วเราก็ถามเขาอีกถามเขาอีกอย่างเงี้ยเขาก็ยังจะแบบยินดีที่จะตอบเราเรื่อยๆพอเราได้รับสิ่งเนี้ยเรารู้สึกเราประทับใจมากๆ ความหลากหลายของ หัวข้อที่เรียนเนื้อหาจะค่อนข้างครอบคลุมในสิ่งที่คนที่เป็น UX เบื้องต้นควรจะต้องรู้เพื่อจะได้ก้าวไปทำงานต่อได้อะค่ะ เมียวสามารถจบออกไปแล้วเมียวรู้ UX มากกว่าที่เมียวเคยเรียนมาเองบางทีเราไปอ่านมาเคยไปอ่านมาหลายเว็บเหมือนกัน ทั้งเว็บภาษาอังกฤษเว็บภาษาไทยแล้วเมียวก็อ่านคร่าวๆแล้วอ๋อเข้าใจประมาณนี้นะอารมณ์ประมาณนี้นะแต่อย่างวันนี้ที่เรียนกับคุณปุ้มเนี่ยเขาสามารถยกตัวอย่างที่เกิด moment eureka บางอย่างขึ้นมา เมียวเข้าใจว่าคงมีคนลังเลแหละด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงมีคนถามเมียวเหมือนกันเฮ้ยเรียนคอร์สนี้แล้วมันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่จ่ายหรือเปล่าทุกวินาทีที่เราเรียนอ่ะมันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่าย เพราะฉะนั้นรีบสมัคร Early Bird ค่ะ